Fit check สารยา
ไซร่าฮิญาบ
ของน้องนัทสะบัดอยู่คนเดียว
อันนี้คือกล้องเหรอ
ตู
ในล่ากล้องอะ
นี่ค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาแกล้งๆ vlog นะคะ ก็ อ้าว ใครไอ โคโค่โคใจ
ไม่
อ่า ไม่ใช่นะคะ วันนี้นะคะเราจะไปถ่ายงานเซราฮิยาบกันนะคะ เนื่องด้วยคอลเลกชันใหม่ และเนื่องด้วยอยู่ด้วยกันครบ ห้า คนพอดีนะคะ ไซร่า ลีน่า ตาเฮล่า ลุสนา นัสลินนะคะ ห้าสาว มินเหลอ ยังไง ห่างหายวงการไปนานมากวันนี้นะคะ ก็จะมาช่วยกันขายของทำมาหากินนะคะทุกคน ซึ่ง location ของเราในวันนี้นะคะ เราจะไปถ่ายกันที่หน้าเมย่า จริงๆอันนี้ไม่อยากจะบอกใครเลยนะ เพราะว่าเมย่านี่คือมันเป็นแหล่งทำเงินเลยนะ หน้าห้างนี่คือถ่ายทุกคอลเลกชันคือมันสวยมาก แล้วมัน feel เหมือนแบบอยู่เมืองนอก สายฟงสายไฟไม่ค่อยเห็นอะไรอย่างเงี้ย วิวเอยแสงเอยแดดเอยคน แล้วก็แบบขับรถไปมาอย่างเงี้ยมันสวยมากเลยนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวไปกันค่ะ แล้วก็ไปดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะยังไงคะตอนนี้
ก็คือจะต้องเปลี่ยนเป็นสิ่งที่ถูกต้องในการที่เราจะขายวันนี้นะคะ
อือฮึ
รุ่นนี้ก็คือขายดีอยู่แล้ว ก็เลยแบบต้องมาเป็นรุ่นใหม่
ก็แต่งตัวกันตรงนี้เลยนะคะ
เปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่แต่ตัวตรงนี้ เป็นไซส์ใหม่ใช่ไหมเบ
ไซส์ใหม่ ไซส์ small
ไซส์ small
อันนี้ที่ใส่อยู่คือ medium
medium
มันต่างกันไม่เยอะนะ
เออไม่เยอะแต่ว่าอุ้ย
แต่คนตัวเล็กมันจะต่างเยอะอยู่แหละ คนรีดผ้าวีนแล้วนะ
ไม่เห็น
วีนฉ่ำสะบัด
ไม่เห็นค่ะ
และตอนนี้นะคะ เราก็จอดรถข้างๆกัน แล้วพวกนั้นก็เราจะเดินมานะคะ เพื่อที่จะมาแต่งตัวกันบนรถเลยนะคะ ให้มันจบให้มันสิ้นจะได้เดินแบบสะบัดฮาบิบี้ออกไปหน้าห้างเลย แล้วเราก็จะต้องเตรียมของนะคะ ไปถ่ายงาน แต่ถามว่าชีวิตจริงใช้ไหมชีวิตจริงไม่ได้ใช้ ใช้ไว้ถ่ายรูป ซื้อไว้ถ่ายรูปนะคะ ทุกคน
นี่ไม่ไม่เคยใช้เลยเหรอ
ไม่ไม่ได้ใช้อ่ะ
ปา
ไม่คือกะจะแบบว่าอยากจะซื้อใบใหญ่มา
คือคือจะ ใช้ใช้ถุงนี้ใช่ไหม
ไม่คือตอนแรกกะจะซื้อใบใหญ่มาแบบว่า feel แบบไปเปลี่ยนแพมเพิร์สลูกนอกสถานที่อะตาแต่กลัวพังค่ะ
อืม
ก็เลยไม่เอาดีกว่า
จ้ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไว้
นี่คือข้อเสียค่ะ
ปากนะเนี่ย
ใจเย็น
คืออันเนี้ย
ที่มันเด้งออก
นี่ก็ซื้อเหมือนกัน แต่ว่าอยู่คนละที่นะ แต่ว่ามาเจอปุ๊บเอาปะเหมือนกันค่ะ
อืม
ๆอ่ะ
เมื่อกี้กำลังจะปิดอย่างนี้แล้วมันก็ เอา
นั่น
อ่านนั่นไง
ทุกคนต้องตั้งใจปิดนิดนึงนะคะ ทุกคนแบบว่าจับให้มั่นแล้วก็ปิด เพราะตรงเนี้ยมันแข็งมาก
จริง
เนี่ยตรงเนี้ยอาจจะใช้ไปมันอาจจะดีก็ได้
อาจจะไม่ของเมย์ยิ่งใช้
อ่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ยิ่งเด้ง
เหรอเออหรือว่าเป็นแม่เหล็กมัน
เออ
ตื่นยัง
อ่อน
ไม่เออแม่เหล็กมันไม่ดีอ่ะ
ครับผม เหรอสิบสามเลยเหรอ
ทุกอย่างให้เธอแล้วนะคะ แบกกระเป๋า ถือขาตั้งกล้อง คุยโทรศัพท์ให้
ทำไมเข้ามากี่โมง
รับโทรศัพท์ให้นะคะ จบ จังหวะนี้ขอเพลงตาตอนย้อนได้หรือไม่ ขอเพลงตาตอนย้อนได้หรือเปล่า
อันนี้คือกล้องเหรอ
อะไรนะลูกอย่าขยับเยอะมันแท็กหน้าไม่ได้ <laughs> อะยังไงคะ
อันนี้คือกล้องเหรอ
อันนี้คือกล้องใหม่ค่ะ <laughs> คิ้วไปถือเสาอะไรอยู่ล่ะ
ไหนคือกล้องอะ
อันนี้คือกล้อง เอ้า สู
ในล่ากล้องอะ
นี่ค่ะ อันนี้นะคะ เราทำ vlog กัน vlog แกล้งๆลองกล้องใหม่นะคะ เป็นยังไงบ้าง
ไหนกล้อง
เอ้า เป็นบ้า เอางี้นะฮาบิบี้เกิร์ลสวยมาก คือรุ่นนี้เราจะมีผ้าปิดหน้าไปให้ด้วยนะคะทุกคน สวยมาก อันยังไง
อันนี้เป็นเป็นรุ่น small medium large อันนี้รุ่นอะไรคะ
อันนี้ medium ค่ะ
อันนี้ medium ก็คือจะอยู่แบบนี้พอดีเลยนะคะด้านหลังก็จะยาวกว่าด้านหน้านิดนึง
อืม คือตอนนี้ลุกยังสงสัยในกล้องอยู่ว่ามองจอตรงไหน
ไม่เล่นแล้วก็กินน่าจะกินข้าวสบาย
ไม่แต่อันนี้คือมันไม่โฟกัสหนูใช่ปะ
ไม่มันโฟกัสเบแต่ว่าเราอยู่ใกล้ๆกันเราก็แบบว่า
อ๋อ
กล้องจะขยับไปไหนมันก็ตามหน้าเรา
อันนี้ดำน้ำได้ไหม มันเหมือนกล้อง GoPro วะ
หลังจากนี้
อันนี้เป็น ดี เจ ไอ ค่ะ GoPro คนละค่าย
เวลาเครื่อง
อ๋อเหรออุ้ย
GoPro คนละค่ายใช่ปะ
คนละค่ายครับ
เราไม่มีความรู้เรื่องกล้องอย่าโกรธอย่าดราม่านะคะ
อุ้ยแต่อันนี้คืออ่านลงจริงเหรอ
อันนี้ ดี เจไอ
รู้สึกแปลกมากเลยอ่ะที่ว่ามีอย่างเงี้ย
แบบจริงจังไง
อันนี้ ดี เจ ไอค่าย
ดีเจ ไอ
ค่ายโดรนอ่ะ
ไอโดรน
สุ
อ๋อแล้วทำไมเราไม่ซื้อโดรนอ้าวโดรนนี่คืออ๋อโดรน
เราเคยเห็นใน TikTok อยู่
เป็นยี่ห้อเหรอ
ที่ไปทำพังอะเหรอ
มีดิ
โดรนที่ไปทำหายไปเหรอบินแล้วก็หายไปอะ
ไม่มันคือเป็นยี่ห้อเกี่ยวอะไรกับเบลาค่ะบินเข้าป่า
แล้วแล้ว อันนี้จะเอาออกมา
โดรนบินเข้าป่าแล้วหายไปเลยฮะ
เอาออกมาก็ชัดเหมือนแบบเดิมนะ
ใช่เอาการ์ด
อากาศ
เอาการ์ดเสียบออก
สี่โอเคไหม
โฟร์ เค หกสิบ frame rate
โอ้โห
ซื้อไหมคะ ซื้อเลยนะคะ
อ่ะ
ไหวไหม ไหวไหมคะ
ทำงานที่แท้ที่แท้จริงมันคืออย่างนี้
ที่แท้จริงอ่ะ ของแท้อ่ะ
มันบ้าของปลาอะไร
แม่ไม่ใช่เหมือนพวกบ้าแบรนด์เนมเนี่ยดูดิ
ไม่ใช่ ของ prop ถ่ายงานค่ะ
ถ่ายงานโอเค
ถ่ายงานค่ะ
ของก๊อฟถ่ายงาน
ของ prop ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
สระเหี่ยว
ว้ายไม่ทันเพื่อน
สระเหี่ยวสระเหี่ยว
แต่ใส่สวยมากเลยอะ
สระเหี่ยว
ตอนนี้เราเกิดปัญหา ก็คือว่าเขาจัดลานเบียร์แทน เราไม่มีที่เดิน
ไม่ ง่ายๆเลยข้ามข้ามถนนเล็กก็พอ
ไม่ ถ้าข้ามถนนมันต้องข้ามประมาณห้าร้อยรอบนะลี
รู้ละ
ก็ถนนนี้ไง
เราอะเราต้องไปออกด้านหน้านู้น
ฮะ
ไม่
ถนน
ไม่ใช่ไม่ใช่เบลว่ามันมีลานหน้าน้ำพุ
ไม่ใช่ เราจะมาข้ามถนนนี้ไม่ได้หรอ
ข้ามถนนไปไหนอ่ะ
น้ำพุไหน
ไม่เบเบถ่าย
น้ำพุตรงนู้น
ไม่เบคือมันเป็นน้ำพุใช่ไหม ให้ลายืนจากน้ำพุแล้วให้ลาถ่ายเสยออกไปข้างนอกแล้วเราก็ไป
ตอนแรกเราคิดว่าเบนจะข้ามไปติงปาร์ค
เอางี้ไหม ตอนแรกก็คิดอย่างนั้น แต่ว่า
อุ้ยหนูคิดออกอีกอย่างเบไม่ต้องข้ามถนนแต่เป็นเดินลงห้างไหมไม่มีคนด้วย
เออ ก็ดี
เนี่ยเราก็เดินกันลงมา
เออเดินขึ้นลงบันไดอะไรอย่างเงี้ย
แสงกำลังสวยด้วย
แล้วก็อีเกะเกรกแต่มาเฟีย
ก็ดูแอคดีนะ
ก็ดูแอค
ดูแอค
ได้เลย
อ่าอ่า
มาก
อันเนี้ย
โอเค โอเค
คือบอกธีมทุกคนก่อนว่าธีมวันนี้ของเราคือธีมคนขี้แอค
โอเค
ขี้แอคคือแอคให้ได้เยอะที่สุดทำหน้าตึงๆไว้
มีอะไรย่าขายด้วยเหรอคะ
เร็วๆนี้นะคะยูซัน
เราจะบอกความลับเขาแล้วเหรอ
เออ
แต่ความจริงนั้น
เดี๋ยวจะละเอียด
เช็ค เซราเฮีย fit check เอาสองข้างเลล่ารุ่นกลางค่ะใจกลางอุ้ยเดี๋ยวนะเลล่าคืออะไรอ่ะ
Fit check
เลล่า medium
ดาน่า small
เลล่า medium เลล่า small
เลล่า extra อันนี้ต้องทำ
Fit check
เลล่า medium check
ดาน่า small check
เลล่า medium check ดาน่า small check
เลล่า extra check
โอ้ย มาสามสองไป
มา
เหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยเลยค่ะวันนี้นะคะ
จริงเหรอ
จะเป็นวันที่อากาศเย็นมากเป็นวันแรกที่เชียงใหม่อากาศเย็นมาก
อืม อืม
ว่าเราจะย้ายที่เพราะว่าลีน่าร้อนมากไม่ไหวแล้วเดี๋ยวแอร์ดังนั้นเราจะไปที่หลัง
อืม
เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ เป็นอีกหนึ่งที่ที่ถ่ายรูปสวยมากปะ
โอเค let's go
ตอนนี้มันเกิดเหตุการณ์นะคะลีน่าเป็นลม จริงๆเป็นลมแบบนอนสลบอยู่หน้าห้องน้ำคนเดียวทุกคนคือแบบ
ตากล้องกิตติมศักดิ์ของเราไอเดนะคะ แล้วก็ลาสลันแล้วก็นี่เลย
ได้หน่อยไม่ต้องชิดเกิน
กำลังถ่ายกันนะคะ วิธีการถ่ายรูปแบบตัวมัม
นะครับ กว่าจะได้แต่ละรูปนะครับผม
มีหนูนะแม่มันดูไม่ fierce อ่ะ มันยื่นออกมาแล้วมีสามคนนี้
เนี่ยครับ วิธีกินน้ำตอนใส่นี้กรอบนะครับผม ดูนะครับ
กินอะไรเหรอคะ
อร่อย
อืม
กินอร่อยไหมครับผม
อร่อยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราได้ทำการถ่ายรูปเสร็จหมดแล้ว แล้วก็กำลังจะทำไปทำอะไรคะกำลังจะไป
กินข้าวค่ะ
กำลังจะไปกินข้าวกันเคยเห็นสายฝอที่แบบ เขาไม่ตั้งใจจะทาลิปสีแดงไหม
อืม
แล้วก็แบบ
ปากธรรมชาติเนี่ย
ปากธรรมชาติปากแตก
นี่ปากธรรมชาตินะทุกคน
นี่เขาเลิกค่ะ
พอยเดนะ
ธรรมชาติมาก
อ๋ออินตรงเนี้ยเห
มัน
จริง
รอ
ไม่โฟกัสเข้าหาหนูอะ
ลุกซาน่าจะมาแนะนำ lip liner ที่ดีที่สุดในโลกค่ะ
ไม่บอกค่ะ เอาเงินมาสิ
เอ้า แรงมากอยากรู้
อยากรู้
สิ่งที่ลุกซาน่าใช้แล้วดีก็คือไปที่ Affiliate ลุกซาน่า mirror
ไม่บอกด้วย
ไม่บอก
เดี๋ยวคนอื่นใช้ตามเยอะ
แรงมากโอเคทุกคนสำหรับวันนี้นะคะมั่วๆซั่วๆลองกล้องใหม่ด้วยอะไรด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย ฝากเซรั่มหยาบด้วยลุกซาน่ากระซิบมาบ๊ายบาย